นักเรียนครับตอนนี้อพยพไปอยู่ตามศูนย์ต่างๆ
ค่ะ
ยังไม่ได้เรียนเลย
หรือแบบบางจุดเนี่ยกลับไปบ้านแล้วนะคะก็ไม่กล้าให้พ่อแม่บอกให้ลูกไปโรงเรียนเพราะกลัวค่ะ
ครับ มิฉะนั้นแล้วคุณครูต้องปรับการเรียนการสอนแบบนี้เลยคุณผู้ชมอันนี้สงสารนักเรียนมากนะครับคณะครูของโรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยาอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับใช้วิธีการยังไงนำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้เอาไปให้กับนักเรียนนะครับที่อยู่ในศูนย์อพยพหลังจากมีปัญหาปะทะกันกับไทยกัมพูชาปิดการเรียนการสอนตั้งแต่
ค่ะ
24 กรกฎาคมที่ผ่านมาโรงเรียนเนี่ยคุณผู้ชมครับมีนักเรียนประมาณ 400 คนอยู่ในศูนย์อพยพประมาณ 190 คนที่เหลือก็กระจายไปอยู่ตามศูนย์อพยพต่างๆอีก 68 ศูนย์ด้วยกันส่วนแบบฝึกหัดคุณผู้ชมลองดูแบบฝึกหัดเขานะ ที่เอามาให้นักเรียนเนี่ยดำเนินการก็คือทบทวนวิชาเรียนก็จะมีครบทุกกลุ่ม 8 สาระหลักๆนะครับมีเรื่องของกิจกรรมการผ่อนคลายเพราะว่าเด็กๆก็เครียดกันเยอะคุณผู้ชมสอนอะไรบ้างรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การมีจิตอาสาการอยู่ร่วมกันในสังคมวิชาประวัติศาสตร์วิชาภาษาจีนภาษาอังกฤษก็มีนะครับและมีวิชาศิลปะการวาดรูปนี่ฮะเพื่อจะให้เข้าใจถึงสถานการณ์ว่าเราเจออะไรอยู่นะ ถูกไหมฮะคุณผู้ชมเพราะเด็กๆหลายคนตอนนี้ก็เริ่มเครียดโดยระหว่างที่โรงเรียนยังไม่เปิดคุณผู้ชมคุณครูบอกว่าต้องทำอย่างนี้กันไปก่อนเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ให้กับเด็กนักเรียนครับ
ในรูปแบบนี้นะครับจนกว่าว่าหน่วยงานความมั่นคงนะครับจะประกาศให้ประชาชนเข้าพื้นที่ได้ก็คือมีความปลอดภัย 100% เราถึงจะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ครับแต่ด้วยสภาวะอย่างนี้เราก็ต้องปรับนะครับ anywhere anytime เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาอาจจะกลับเข้าสู่พื้นที่ตอนไหนสถานการณ์เป็นยังไงแต่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ
นี่
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ปรับตัวกันไปก่อนใช่ไหมคะบางจุดก็อาจจะต้องปรับเป็นเรียนออนไลน์บางพื้นที่ก็ต้องช่วยเด็กๆฝั่งกัมพูชาเรียนออนไลน์กับคุณครูฝั่งไทย
ครับ นั่นน่ะสิ
อย่างเงี้ยนะคะเอาอย่างศรีสะเกษเนี่ยชาวบ้านกว่าพันชีวิตตอนนี้ศูนย์พักพิงซึ่งเป็นสถานศึกษาตอนนี้อาจจะต้องเตรียมกลับไปเปิดเรียนชาวบ้านก็เลยเนี่ยค่ะต้องขนย้ายข้าวของย้ายไปอยู่ศูนย์พักพิงแห่งใหม่ไปก่อนเพราะว่าทางโรงเรียนเขาเตรียมจะเปิดการเรียนการสอน23
ครับ
สิงหาคมนะคะซึ่งทางผู้บริหารสถาบันเขาบอกว่าที่นี่มีนักเรียนกว่า 3,000 คนเพราะฉะนั้น
ครับ
ปิดไปนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องมาเตรียมพื้นที่กันใหม่นะคะแล้วก็แต่ไม่ต้องกังวลชาวบ้านที่ยังเป็นผู้อพยพเนี่ยเดี๋ยวจะหาสถานที่ที่เหมาะสมให้ชาวบ้านได้ไปพักอาศัยก่อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ
ครับ อีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบก็คือที่ตราดเนี่ยก็ตรงข้ามกับกัมพูชานะคุณผู้ชมนะทางการไทยก็ยังสั่งปิดชายแดนนะครับนักเรียนชาวกัมพูชาที่สมัยก่อนก็เคยเดินทางเข้ามาเรียนได้ไม่สามารถเดินทางมาได้โรงเรียนก็ได้รับผลกระทบมีหลายแห่งนะครับคุณผู้ชมครับที่มีเด็กนักเรียนชาวกัมพูชาได้รับผลกระทบประมาณ
ค่ะ
200-300 คนนะครับเบื้องต้นบางโรงเรียนก็ปรับการเรียนการสอนอย่างที่คุณแจ็คบอกไปเรียนออนไลน์นะครับเพื่อให้การเรียนมันไม่สะดุดนะครับคุณผู้ชมครับเอาทีนี้จะเปิดเรียนยังไง รัฐมนตรีศึกษาธิการณฤบล ภิญโญสินวัฒน์ท่านบอกอย่างนี้ คงต้องไปคุยกับหน่วยงานด้านความมั่นคง เพราะว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ย บางพื้นที่ยังไม่อนุญาตให้ประชาชนกลับเข้าพื้นที่ เพราะฉะนั้นโรงเรียนยังต้องเป็นศูนย์พักพิง ดูแลประชาชนต่อไป ก็คือต้องคุยกันว่าพื้นที่ไหน ถ้ามันปลอดภัยก็เปิดได้ แต่ถ้ายังไม่ปลอดภัยก็ยังไม่อนุญาตให้เปิดแต่ให้ปรับการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์แทนนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ